สวัสดีค่ะ จากเพจอีซูซุต่ายนะคะ สาขาปทุมธานีนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่ต่ายมาส่งมอบรถนอกพื้นที่นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เอารถขึ้นมากับรถสไลด์แบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าต่ายจะต้องขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะ ค่ารถสไลด์เนี่ยลูกค้าเป็นคนชำระเองนะคะ สวัสดีค่ะ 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 ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ วันนี้ต่ายมาส่งรถนอกพื้นที่นะคะ โดยที่เอาขึ้นรถสไลด์มาแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าจะต้องขออนุญาตกระซิบก่อนว่ารถสไลด์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นคนชำระค่าใช้จ่ายเองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังส่งมอบรถกันนะคะ นี่จ้ะ ตอนนี้นะคะเรามาส่งมอบรถอยู่ที่ทองหล่อนะคะ อยู่ที่ทองหล่อซอยสิบนะคะ โดยที่การส่งรถของเราครั้งนี้นั้น โดยขึ้นรถสไลด์มานะคะ โดยที่รถสไลด์คันนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายลูกค้าเป็นคนชำระเองนะคะ เพราะว่าถ้าให้ต่ายมาส่งต่ายก็ขับรถมาส่งนะคะ ไม่ได้ขึ้นรถสไลด์นะคะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถเครื่อง สามพัน คันนี้เป็นรถเครื่อง สามพัน นะคะต่ายจัดโปรโมชั่นนะคะสำหรับคันนี้นะคะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน คือจริงๆมัน สามหมื่นเก้าพัน นะ ตามโปรเนี่ยที่ต่ายที่ต่ายจัดให้ก็คือ สามหมื่นเก้าพัน นะคะ แต่ว่าคันนี้ คันนี้นะคะของน้องเคนนะก็คือแบบโดนปรับดาวนิดหน่อยนะคะ ปรับเงินดาวเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น บาทก็เป็น สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ โดยที่ สี่หมื่นเก้าพัน เนี่ยลูกค้าจะได้ไปก็คืออุปกรณ์เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมงานแท้นะคะ อยู่ตรงนี้ กระจังหน้าโครเมียมงานแท้นะคะ แล้วก็ล้อแม็กลาย ซี อี สามสิบ นะคะ ล้อแม็กลาย ซี อี สามสิบ หน้ายางเนี่ยอยู่ที่ สองสี่ห้าสี่ศูนย์ อาร์ สิบแปด แบบนี้นะคะ คือล้อหน้า ล้อหลัง สองเจ็ดห้าสี่ศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ ได้แบบนี้ไปเลยนะคะ อุปกรณ์ อุปกรณ์พวกนี้คือครบหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดน็อต ไอ้ดุมตรงนี้นะคะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็คือได้ไปครบหมดเลยนะคะ โดยที่จัดทรงให้ด้วยนะคะ โดยที่จัดทรงให้ด้วยนะคะ คันนี้น่าจะหน้าสองหลังสามนะคะ คันนี้น่าจะจัดทรงให้อยู่ที่หน้าสองหลังสามนะคะ แล้วก็จะมีจอให้ด้วยนะคะ สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ มีจอให้ด้วยเป็นจอ Android นะคะ เป็นจอ Android นะ เป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้ว มีกล้องบันทึกหน้า แล้วก็มีกล้องถอย กล้องถอยอยู่ตรงนี้ มีค่ะ กล้องถอยอยู่ตรงนี้นะคะ แปะเอาไว้อยู่ตรงนี้สามารถปรับได้นะ ปรับแบบโยกซ้ายโยกขวาอะไรพวกนี้ค่ะ คือโยกได้นะ แบบดูดูมุมดูองศาของเราเองนะคะ เคสนี้นะ เป็นเคสที่แบบว่าปั้นกันเหนื่อยมากจริงๆนะคะ ใช้ระยะเวลาเนี่ยประมาณเดือนนึงน่าจะได้นะ เดือนนึงน่าจะได้นะคะ เคสนี้เป็นเคสซื้อแทนกันนะคะ ให้พี่เป็นคนซื้อนะคะ ให้พี่เป็นคนซื้อแล้วก็ โอ้ยทำหลายอย่างเลย เคสนี้นี่คือใช้คำว่าสาหัสเลยนะคะ แต่ว่าทุกอย่างก็คือผ่านไปแล้วด้วยดีนะคะ ก็ทุกอย่างผ่านไปแล้วด้วยดีนะ อย่างที่ต่ายบอกนะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ แล้วต่ายก็พร้อมที่จะดันเคสลูกค้า แต่ว่าอาจจะใช้เวลาหน่อยสำหรับที่มันจะต้องดันมากจริงๆนะคะ สำหรับเคสที่มันจะต้องดันมากจริงๆนะคะ แล้วก็ สามหมื่นเก้าพัน สี่หมื่นเก้าพัน พวกนี้นะคะ ลูกค้าได้อะไรไปบ้าง แดดร้อนมากแม่ สามหมื่นเก้าพัน สี่หมื่นเก้าพัน พวกนี้นะคะ ลูกค้าได้อะไรไปบ้างนะคะ หลักๆเลยนะคะ ลูกค้าก็จะได้ประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบนะคะ กรอบป้ายผ้ายาง กรอบป้ายผ้ายางฟิล์มนะคะ คิ้วกันศาสตร์ กระบะไลเนอร์นะคะ ค่าจดทะเบียน ค่ามัดจำป้ายแดง คือฟรีทุกค่าใช้จ่าย ฟรี คือ คือได้ครบน่ะ เหมาะสมกับการใช้งานนะคะ ได้ล้อแม็ก ได้จอ ได้กระจังหน้าโครเมียมนะคะ กระจังหน้าโครเมียมอันนี้ก็คือเป็นงานแท้นะคะ กระจังหน้าโครเมียมอันนี้ก็คือเป็นงานแท้แบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศทองหล่อ นะคะ อยู่กันที่ทองหล่อ อ่ะ น้องเคนไหนๆก็มาแล้ว รีวิวให้พี่ต่ายหน่อย
โอ้โฮ ว่าอะไรพี่เรื่องอะไร
เร็ว มารีวิวให้พี่หน่อยเร็ว
พี่ยังไงครับ
ออกรถกับพี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีมากเลยครับ ผ่านง่ายครับ
ผ่านก็ไม่ง่ายนะเคน ก็ไม่ง่ายนะ ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่คะ
ประมาณ สามอาทิตย์ครับ เดือนหนึ่งมั้งพี่
พี่ว่าน่าจะเดือนหนึ่งนะ
เดือนหนึ่งครับเดือนหนึ่ง
แล้วอุปกรณ์ตกแต่งครบตามที่เราคุยกันไว้ไหมคะ
ครับ ดีมากเลยครับ
พี่ต่ายดันเคสไหมพูดพี่สิ
ดันดันสุดๆครับ อันนี้คนจริงครับคนจริง
ดันสุดๆ
ครับ
<laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ ก็อย่างที่ต่ายบอกนะคะว่าซื้อได้ทุกอาชีพจริงๆนะ แล้วก็ ดันให้จริงๆนะคะ แต่ว่าเคสไหนที่มันมันจะต้องดันมากๆจริงๆเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะ เพราะว่าเราเองเราไม่สามารถทำคนเดียวได้นะคะ จะต้องมีทีมงานของ ไฟแนนซ์ ด้วยนะคะ จะต้องมีลูกค้าด้วยนะคะ ที่ที่คอยช่วยในเรื่องของเอกสารหรือว่า อยากได้อะไรก็คือลูกค้าก็จะต้องหามาให้ถ้าลูกค้าอยากอยากให้ได้รถนะคะอ่ะ คันนี้ จัดโปรนะคะต่ายจัดโปรอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน คันนี้นะคะ สามหมื่นเก้าพัน ลูกค้าได้อะไรไปบ้างนะคะ สามหมื่นเก้าพัน ลูกค้าจะได้ประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบกรอบป้ายผ้ายางฟิล์มคิ้วกันศาสตร์กระบะไลเนอร์ นะคะ ค่าจดทะเบียน ล้อแม็ก กระจังหน้าโครเมียม แล้วก็จอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะคะ จอ Android เนี่ยจะมีกล้องบันทึกหน้าแล้วก็มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะกับโปรโมชั่น สามหมื่นเก้าพัน ของเรานะคะ ค่างวดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพันสองร้อยสิบห้า บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ลูกค้าแบบมีงบไม่ถึง สามหมื่นเก้าพัน นะคะ ทักเข้ามาคุยกัน เพราะว่าโปรเริ่มต้นของต่ายเนี่ยมันเริ่มต้นที่แค่ สองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ อยากได้รุ่นไหน อยากได้รุ่นไหนทักเข้ามานะคะ เดี๋ยวต่ายจะทำเสนอราคาส่งให้นะคะ อาจจะตอบช้าหน่อยเพราะว่าตอนนี้ออกมาส่งรถนอกพื้นที่จริงๆนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นรถสไลด์มาเลย อ่ะ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ดูมาถึงตอนนี้ ใครกำลังหารถเอาไว้ใช้งานไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่ ทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ตั้งงบอะไร ตั้งงบไว้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ ทักเข้ามานะคะ ต่ายยินดีตอบทุกคำถาม วันนี้ขออนุญาตไปส่งมอบรถกับลูกค้าก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ